การประกอบเครื่อง สกัดเย็นนะครับของ BRAND Olivia นะครับ การประกอบเครื่องครับก็คือมันจะมีโถตรงนี้นะครับยกขึ้นมานะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีตัวโถใส่น้ำนะครับ ตัว mix นะครับ ตัวนี้คือ mix นะครับ ให้ น้ำผลไม้เข้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับโถกรองกากนะครับ ตัวนี้แกนบดนะครับ แล้วก็ฝาครอบนะครับ ขั้นตอนการประกอบเครื่องนะครับ ให้เรานะครับ ปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ซีลยางนะครับด้านล่างนะครับ นะครับ ปิดนะครับ เพื่อกันน้ำซึมนะครับ ตัวนี้ก็วางได้เลยนะครับ วางได้เลยนะครับ อันนี้หันหน้าออกนะครับ ตัวที่สองนะครับ โถ สวมเข้าไปเลยนะครับ สังเกตว่าที่โถจะมีลูกศรอยู่นะครับ โถจะมีลูกศรอยู่นะครับ ตรงกับโถตรงนี้นะครับ เวลาใส่นะครับ ให้เอาลูกศรนะครับ วางตรงนะครับ ตรงกับตัวนี้นะครับ เขาจะเข้าล็อกพอดีนะครับ ต่อจากนั้นนะครับนำแกนบดมาสวมลงไปนะครับ กดให้สุดนะครับ แล้วก็ ฝานะครับ ก็จะมีตรงนะครับ ลูกกุญแจนะครับ ตัวเปิดนะครับ ตัวเปิดนะครับ วางให้แนบสนิทกันนะครับ ตามด้วยบิดให้สุดนะครับ ให้กุญแจล็อกตรงนี้ตรงกันนะครับ เครื่องจะทำงานนะครับ ถ้า ล็อกไม่ตรงกันนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ตรงนี้